ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับวันนี้สุพลคนสร้างตัวพี่น้อง มา อ่าสวัสดีสวัสดีตอนเย็นๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศดีหลายครับผม ริมแม่น้ำริมน้ำริมแม่น้ำบอครับผม เดี๋ยวผมจะไป พาพี่น้องไปกินหมูกระทะพี่น้อง พี่สกายเลี้ยงมื้อนี้เห็นผมมาตามเมื่อกี้บอกว่า ใช้ใช้ไปกินหมูกระทะเอาสัน เดี๋ยวสุพลจะไปกินหมูกระทะนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับผมจะกินหมูกระทะชุดใหญ่ชั้นใดเพิ่นจัดมา สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็วันเอ่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ก็บ่ฮู้ หลังจากที่ตกงานมา สามสี่ มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามื้อดิห้ามื้อดิ ตกงานมาห้ามื้อแล้วครับ เนื่องจากว่า ร้านร้านปิดนะครับท่านผู้ชมมา ห้าวันนะครับคือมันไม่มีลูกค้าครับ เนื่องจากโควิด สิบเก้า ก็ระบาดแล้วก็ โรคภัยเนาะพี่น้องเนาะมันระบาด ทั่วบ้านทั่วเมืองภัยก็เจ็บป่วยทุกวันขอแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียแล้วก็เสียชีวิตไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ อ้าวหมูกระทะอยู่ไสละบาดนี่ ส่วนคนที่บ่สูญเสียคนที่บ่เป็นหยังก็ อ่า ฝาก ระวังเนื้อระวังตัวนะพี่น้องเนาะเบิ่งแยงสุขภาพตัวเองให้ดีๆเนาะ เรื่อง สุขภาพร่างกายต้องมาที่หนึ่งพี่น้องเงินล้านเงินแสนก็บ่มีความหมายเพิ่นว่า ถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเนาะ พี่สกายบอกว่ามากินหมูกระทะแต่ผมออกมาแล้วยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลยครับ สงสัยยังสั่งมั้ง ยังบ่มาพี่น้อง ผ่าสักแป๊บหนึ่งครับ ผ่าสักข้าวหนึ่ง ถาพี่สกายสักข้าวหนึ่งครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศหน้าร้านพี่น้อง อันโควิดระบาดเนาะพี่น้องเนาะมันโรคภัยมันร้ายแรงพี่น้อง ผมก็บ่มีหยังเฮ็ดบ่เวียกเฮ็ดบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำพี่น้อง หยุดมาห้ามื้อ ก็อยู่อยู่ในร้านอาหารนะพี่น้องแล้วก็ ผมสามสี่คนสองคนก็หา งานพิเศษทำพี่น้อง งานพิเศษเนาะซ่อมโต๊ะซ่อมเก้าอี้ไปซะแล้ว เนี่ยครับ เวลาไม่มีงานผมสองคนก็หางานทำเพื่อ เพื่อจะให้มี ให้มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เนี่ยครับ ผมก็สองคนกับพี่สกายนะครับคนพม่าคนหนึ่งทีเนี้ยก็ หาหางานพยายามหางานนะครับผมไม่มีงานก็พยายามหางานเพื่อไม่ให้ตัวเองว่างลงก็ เนี่ยครับผม ห้าวันผมก็ทำโต๊ะทำโต๊ะไป ยี่สิบกว่าชุดมั้งครับ อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ ทาสีขัดโต๊ะแล้วก็ตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ พยายามทำให้ตัวเองว่างเพื่อ เอ่อให้พอมี พอมีรายได้นะพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆก็พอบ่ให้อยู่เฉยๆครับพี่น้อง บ่ให้มันหยุดนิ่งเนาะชีวิต ถึงโรคภัยจะระบาดยังไงแต่เราก็หยุดไม่ได้เพราะว่ามีปากมีท้องพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ฝากด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทุกคนทุกคนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้มา อยู่บรรยากาศริมแม่น้ำนะพี่น้องเนาะ ฝากไปถึงทุกคนทุกคนนะพี่น้องเนาะอันช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ระบาดมากก็ให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มา ว่าจะไปกินหมูกระทะแต่หมูกระทะยังไม่มา ผมก็เลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำ บางปะกงครับพี่น้อง นี่แหละครับ พาพี่น้องมาชิม มามาชิมไม่ใช่มาชิมมามา มาชมมาชมไม่ใช่มาชิม มาชมบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะดึงเรือดึงเรือเข้ามา ดึงเรือเข้ามาใกล้ๆครับเดี๋ยวจะขึ้นเรือพี่น้อง เดี๋ยวดึงเรือมาใกล้ๆก่อน พาพี่น้องอันมาชมบรรยากาศเนาะยามเย็น ริมแม่น้ำบางปะกงเนาะชมอัน ฮึบ มาแล้วครับ พุ่นนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นวัดหลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะ หากผู้ใดมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะหรือว่าแปดริ้วเนาะ ก็มา กราบนมัสการกราบหลวงพ่อโสธรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะ อยู่ฝั่งโน้นครับน่าจะเห็นครับผม หลังเล็กๆฝั่งโน้นครับ แล้วก็ แวะมาเที่ยวครับผมแวะมาเล่นกับสุพลได้ครับผมอยู่ที่ อาหารผมร้านอาหารทำอาหารอยู่ที่นี่ครับ แวะมาเที่ยวมาชมครับพี่น้อง แวะมาเที่ยวหลวงพ่อโสธรแวะมาชิมอาหารแซ่บๆครับริมแม่น้ำบางปะกงเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งเนาะบรรยากาศอัน ริมแม่น้ำเพิ่นก็สิบรรยากาศดีหลาย อยู่พูนครับ ต่อไปก็ทางนั้นเขาก็สิเฮ็ดตลาดนะพี่น้องเนาะตลาดน้ำเนาะตลาดน้ำถ้าผู้ใดอันมาเที่ยวลงวัดวัดหลวงพ่อโสธรนะครับพี่น้อง ก็จะล่องเรือจากจากวัดมานู่นครับจากวัดนู่นแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะไปขึ้นที่ตลาดน้ำฝั่งนู่นนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปถ้าโรคภัยมัน หายไปจาก ประเทศไทยนะครับผมทั่วโลกนะครับ เศรษฐกิจมันดีเนาะตลาดเขาสร้างขึ้นได้ ต่อไปก็จะมีตลาดน้ำ ผู้ใดมาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรก็สิ เช่าเรือหรือเหมาเรือขี่จากจากฝั่งนู้นมา ฝั่งนี้ นะครับพี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็ เป็นห่วงทุกคนพี่น้องเนาะสุพลก็ ช่วงนี้ก็เก็บเนื้อเก็บโตครับ บ่ได้ไปทางใดย่าน คำมาแจ้งมากอะ ถ้ามาหากินก็ก็แก๊กๆแถวร้านอาหารที่พักนี่นะครับ อัน ส่วน หางานทำพอได้บ่ให้ว่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ฟุ้งซ่านบ่ให้คิดมาก ก็ทำไป ส่วน ยามว่างๆก็ไปหาตกเบ็ดใส่ ตักตะข่ายจับปูจับปลาไว้กินเล่นพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปทุมสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ กลุ่มสุ่มเสี่ยงอย่างงี้ไม่ไปใกล้เลยเพราะว่าผมก็กลัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปทั่วทิศทั่วแดนก็ย้านโรคภัยเฮามองบ่เห็นเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็น แต่ละคนเนาะ สิว่าซั่นมัน คนเฮาเนาะ ไปไสก็โดยความระมัดระวังผ้าปิดปงปิดปากเออเออเอออันนี้อย่าดราม่านะครับผมที่ไม่ปิดปากเพราะว่าผมไม่ได้มีใครอยู่ใกล้ๆผม และอีกอย่างร้านก็ปิดไปแล้วไม่มีคนเลย มีแต่ ผม แล้วก็พี่สกายสองคนสามคนนะพี่น้องเนาะ ส่วนพี่น้องก็อย่าดราม่าว่าเอ้ยสุพลเป็นหยังคือบ่ใส่แมสว่าซั่นโอ้ บ่จำเป็นก็ได้ครับเพราะว่า อยู่กับต้นไม้ต้นตอครับบ่มีคนบ่มีแขก ก็เลยก็เลยอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศน้ำบางปะกงครับ บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นก็เสียงนกเสียงการ้องก๊กกักก๊กกัก คิดฮอดบ้านอยู่ได้พี่น้องเลย อยากกลับอยู่ครับกลับบ่ได้ช่วงนี้ โควิดรถกับบ่วิ่งบ่แล่น ขนสอกขนส่งมอส่งมอชิด ตอนนี้เงียบกริบพี่น้อง คิดฮอดบ้านอยู่ แต่เห็นแล้วยังกลับบ่ได้ ก็ได้แต่อดเอาพี่น้อง ได้แต่อดเอาช่วงนี้ก็ยังกลับบ้านบ่ได้เนาะ ถ้า พรุ่งนี้ผมหยุดมาห้าวันเนาะพี่น้องเนาะหยุดมาห้าวัน พรุ่งนี้ว่าจะ ทำงาน แต่ไม่รู้ว่า เออ เอาเอาดิฟเอาดิฟ อืมอืม ใส่เลยผม เออขมขมบ่ขมบ่แซ่บ อืม โอเคแค่นี้เด้อ เอาก็ประมาณสามสี่ห่อนี่แหละ เพื่อนโทรมาพี่น้องซื้อลาบ ไปซื้อลาบขมครับพี่น้อง เพิ่นว่าเอาขมบ่เอาขมซั่นโอ้ยคันบ่เอาขมก็กินบ่แซ่บเนาะ มันต้องขมๆครับพี่น้องลาบเนื้อลาบมันต้องขมๆมันต้องมีดีมีเพี้ยครับ ถ้าบ่มีเพี้ยบ่ขมๆบ่แซ่บ อันเอาละครับพี่น้องชมบรรยากาศอันริมแม่น้ำบางปะกงไปได้ สักพักหนึ่งพี่น้องเนาะขึ้นไปเบิ่งพี่สกายว่า ขึ้นไปเบิ่งพี่สกายว่าพี่สกายอ่ะเอาหมูกระทะมาหรือยัง ไปดูกันนะท่านผู้ชม อ้าวแล้วผมสิเข้าผังจังไดบัดนี้ ออกมาแล้วเรือมันมันห่างมันห่างครับผมเข้าผังไม่ได้ครับ ผมต้องดึงเชือกมา เอาละครับ นี่ก็คืออาทิตย์ที่ผมทำงานนะครับผม ถ้าถ้าใครล่องเรือมาก็มาขึ้นตรงนี้ได้ครับ ที่ร้านที่ผมทำงานนะ ขึ้นล่องเรือหลวงพ่อโสธรไป ฝั่งนู้นแล้วก็ใครจะขึ้นมากินข้าวหรือว่ามาทานอาหารก็ขึ้นตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็น เป็นแพเป็นโป๊ะยื่นลงมา เป็นแพเป็นโป๊ะยื่นลงมาพี่น้องเนาะเนี่ยครับ ขึ้นตรงนี้ได้ครับผม หรือหรือว่าอ่าช่วงลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะลอยกระทงเนาะ อันบุญลอยกระทงเนาะ งานลอยกระทงอ่ะใครมาทานข้าวที่นี่ก็ลงลอยกระทงได้พี่น้องตรงนี้ สบายสบายครับผม ไม่ต้องชิงกันครับ แต่ผมจะไม่บอกนะที่อยู่เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา ผิด ผิดกฎ นี่แหละครับ สภาพก็ ต้นลำพูนพี่น้องต้นลำพูนลำแพนเนาะ ร่วงลงมาครับร้านบริเปิดพรุ่งนี้แหละครับถึงจะทำความสะอาดปัดกวาดให้แบบเรียบร้อยครับ มันคงจะไม่เป็นอย่างนี้ ก็ วันนี้ก็ นี่แหละครับ เป็นยังไงยังไงก็ฝากข่าวฝากข้าวมาพี่น้องเนาะ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บพี่น้องเอ้ย มันค่ำแล้วเนาะ นี่ครับโต๊ะที่ผมทำช่วงช่วงที่หยุดงานนะครับ ช่วงที่หยุดงานไปห้าวัน ก็ทำโต๊ะนี้ไป แทนงานไป เนี่ยครับเพิ่งทำเสร็จวันนี้ครับ ก็หลายชุดอยู่ประมาณยี่สิบชุด เพื่อมาให้ตัวเองว่างลงว่างงานนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับเอาละครับตอนนี้พี่น้อง พี่สกายกลับมาแล้วครับผมเพิ่นไปซื้อหมูกระทะมาแล้วครับ ไปเบิ่งกันเพิ่นว่าซื้อหมูกระทะมา เอ้า มายังพี่ไก่ ตอนนี้ก็เหลือสามหนุ่มเหมือนเหมือนเดิมพี่น้อง สามหนุ่มสาม สามหนุ่มสามอ่าสัญชาติพี่น้อง เหมือนเดิมครับ อยู่ด้วยกันสามคนนี่แหละครับ นี่ครับ อันนี้พี่เจมส์สุดหล่อนะครับ ทำอะไร กำลัง ต้มไฟใหญ่ ตอนนี้กำลังติดเตาพี่น้อง ติดเตากินหมูกระทะเนาะ อันนี้พี่สกายนะครับสกายสุดหล่อ
What?
สวัสดีกล้องหน่อยครับพี่ ตอนนี้เพิ่นบ่ว่าง ตอนนี้เพิ่นบ่ว่างตอนนี้เพิ่นบ่ว่างนะพี่น้องเนาะ โอ้ยได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศนะครับมี แอล อี ดี ด้วยนะครับพี่น้อง มีหลอด แอล อี ดี พี่น้อง แต่บรรยากาศดีหลาย
Ya ya, dengan
น้ำแข็งครับ
สองสองห้า
อันนี้อะไรครับมีน้ำปลาด้วยนะครับมีน้ำปลาด้วย
แค่ตอนนี้แหละ
เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการติดเตาแล้วแล้วกระทะเตาอ่ะ ยังไม่มาใช่ไหมอ๋อ
เออ
ตอนนี้ยังรอพี่น้องยังรอ ยังรออัน อะไร ยิ้มแย้มยิ้มแย้มมานี่มานี่ มานี่มานี่ยิ้มแย้มมานี่ มานี่ครับมานี่มานี่ อ้าวอ้าว มานี่มานี่มานี่ ยิ้มแย้มมานี่เร็ว นี่เร็ว มานี่เร็ว สวัสดีสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน มานี่เร็ว เร็ว เอาอีกแล้ว ไม่คุ้นไม่คุ้นพี่น้องไม่คุ้น ยังบ่คุ้นอัน คนอยู่ในนี้นานยังบ่คุ้นพี่น้องเนาะ
ย่างอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่
ย่างอะไร เอาสั่งหมูกระทะไอ้เหี้ย
สั่งหมูกระทะสั่งหมูกระทะ
อ๋อหางหมูกระทะมากินเหรอ
ครับ
เอ้ยห้ามกิน ไอ้กินเหล้าวะเนี่ย
อะ
มีเหล้ากินเปล่าเนี่ย
เหล้าอะไรไม่มี
กี่เบียร์คนละกระป๋อง
มีเบียร์กระป๋อง
ฮะ โอ้ยอย่างงี้ต้องยกถาดเลย
เงินยกถาดเลยเหรอ
เอ้ยแล้วไม่ต้องว่าแบบ
โอเคครับ พาชมบรรยากาศรอบๆนะพี่น้องเนาะ
หมูกระทะสั่งมาเหรอ
หมูสั่งมานี่แหละสั่งของคนในซอยนี่แหละ
อ๋อสั่งตรงบักเขาจะขายอยู่อีกเหรอ
ขายนี่
เอาไม่ได้ขาย
<laughs> นึกว่าเจ๊งไปแล้วเหรอ ยังยังยัง
ว่าเลิกไปแล้ว แล้วมีคนมีคนสั่งเยอะไหม
ไม่รู้สิเฮีย ก็ไม่ค่อยได้สั่งหรอก
ชุดละเท่าไหร่
ไม่แพงหรอกมีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดไม่กี่บาทหรอก นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
ไม่เห็นมีคนซื้อเลยนึกว่าแบบเลิกกิจการ
อืม แต่ส่วนมากเวลาสั่งก็จะสั่งกับเขาตลอด เอาละครับพี่น้อง หลังจากที่อัน ไปถามหมูกระทะเนาะกับปิสกายเดี๋ยวเขาจะ ก็คงจะจบคลิปก่อนนะพี่น้องนะเพราะว่าถ้าจะถ่ายไปเรื่อยมันคงจะยาวไป ก็ให้ชมบรรยากาศเอ่อรอบๆที่ทำงานนะพี่น้องเนาะ รอบๆที่ทำงานไปแล้วครับบรรยากาศเป็นอย่างไรอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยพี่น้องเด้อ ถามข่าวถามข่าวทุกคนทุกคนครับพี่น้อง เอ่อสุพลคนสร้างตัวเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ อันอยากกี่ทีไลค์อันกดไลค์นะกดให้แน่พี่น้องเอาเป็นว่าวันนี้ก็ ยังไม่ทันได้ดูหมูกระทะนะครับแต่ว่า มันจะรอนานครับถ้าถ้าดูต่อไปมันจะรอนานผมก็เลยแบบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ